SUPERCHART อันดับที่ แปด ภูมิลำพัง ข้าวทิพย์ ธิดาดิน ภูมิลำพัง เพลงอกหักล่าสุดจากสาวหมอลำซำน้อยข้าวทิพย์ ธิดาดิน ทัชใจคนฟังแบบไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆค่ะ ยิ่งฟังยิ่งอิน ยิ่งโดนใจ ส่งให้ซิงเกิลนี้เข้าสู่ชาร์ตเพลงลูกทุ่งทั่วประเทศอย่างสวยงาม อย่างที่ สิบ อันดับเพลงดัง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ซิงเกิลนี้ก็เข้าไปยืนอยู่ในอันดับที่ แปด เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าวทิพย์ ธิดาดินค่ะ ข้าวทิพย์ขอบคุณนะคะสำหรับพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านนะคะ ที่ขอเพลงภูมิลำพังนะคะ ซึ่งตอนนี้ติดชาร์ต สิบ อันดับนะคะ ขอบพระคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณสำหรับพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านนะคะ ที่ขอเพลงภูมิลำพังกันเข้ามาเนาะขอบคุณนะคะสำหรับพี่ๆดีเจทุกท่านนะคะ รวมถึงผู้บริหารพี่ช้างด้วยนะคะ ที่เมตตาข้าวทิพย์เสมอมาค่ะสำหรับพี่น้องแฟนเพลงนะคะ ที่อยากฟังเพลงภูมิลำพังเพลงใหม่ของข้าวทิพย์นะคะ ก็ขอกันเข้ามาได้ตลอดเลยที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยนะคะ หรือว่าอยากไปเจอกันนะคะ สดๆเลยนะคะ ฟังเสียงสดๆที่งานนะคะ ก็พบกันได้นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะคะ ที่งานลูกทุ่งสแควร์ที่เกาะพญาไทนะคะ ลานอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง หกโมงเย็นนะคะ แล้วพอกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้า
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย